แล้วมึงจะเอาคำไหนอะ
<laughs> มึงเลือกดิ
ก็เลือกดิ เลือก
สวัสดีค่ะทุกคน welcome back to ช่อง The YaHaTum
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีรายการใหม่ก็คือรายการมีสาระหรอ ที่มีหรอก็คือไม่ค่อยมั่นใจว่าจะมีสาระหรือเปล่า เพราะว่า
มี host อยู่สองคน นั่นก็คือ Berry กับ Michelle เองนะคะ
คือสองคนที่ไม่ค่อยจะมีสาระเท่าไหร่
วันนี้เราจะมาพูดถึงคำแสลงของ American Teenager
ที่มัน in trend ที่ใช้ในชีวิตประจำวันที่จะให้ฟังแล้วดู cool
วัยรุ่นอเมริกันที่คนไทยหลาย ๆ คนชอบกัน แล้วก็คิดว่ามันดีเท่ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ธรรมดา เฉย ๆ แล้วมึงจะเอาคำไหนอะ
<laughs> มึงเลือกดิ
ก็เลือกดิ เลือก
โอเคทุกคนคำแรกใน list ก็คือคำว่า cap คำว่า cap ในที่นี้นะคะ หมายความว่าโกหกหรือไม่เป็นความจริง ใช้ประมาณว่า Why did you take my phone? คุณขโมยโทรศัพท์เราไปทำไม แล้วคนก็ตอบว่า I didn't take your phone, that's cap.
That's cap.
ก็คือเราไม่ได้เอาไปแบบนั่นคือเรื่องโกหก
คำแรกของ Berry นะคะ คือคำว่า simp ซึ่งคำว่า simp เนี่ย แปลว่า แบบว่าอารมณ์เหมือนแบบ เราชอบคนคนหนึ่งแล้วเราก็แบบว่า ชอบเขามากๆแล้วเราก็จะยอมทำทุกอย่างให้เขานะคะ แบบชอบมากๆอ่ะนั่นคือ simp
คำที่สองนะคะ ก็คือคำว่า goat G O A T ย่อมาจาก the greatest of all time นะคะ คือแบบดีที่สุดในยุคนี้ในเวลานี้ Jennie from Blackpink is the goat. Jennie จาก Blackpink คือดีที่สุดในเวลานี้ ดีที่สุดในยุคนี้
Plug ก็คล้ายๆแบบปลั๊ก plug เนี่ยคือแบบว่าคนที่มีทุกอย่างที่เราต้องการนะคะ เช่นแบบว่า Berry อยู่โรงเรียน Berry ไม่มีดินสอใช่ไหม แล้ว Berry ก็เดินไปหา Michelle ว่าแบบ เอ้ยมีดินสอให้ยืมปะวะอะไรอย่างเงี้ย แล้ว Michelle ก็บอกว่าไม่ไปหาอลิสดิอลิสเป็น the plug อะไรเงี้ย แบบอลิสคือคนที่จะมีดินสอให้ Berry นะคะ แล้วก็ทุกๆอย่างที่ Berry ต้องการอีก
คำนี้ค่อนข้างเก่านิดนึง แต่ก็ยังมีบางคนที่ยังใช้อยู่ ก็คือคำว่า Gucci นะคะ ที่แปลว่าที่เป็นแบรนด์อะ How are you today? คุณเป็นยังไงบ้างวันนี้ I'm Gucci. เราดี เราโอเค
คำต่อไปก็คือคำว่า bet นะคะ ส่วนมากเขาจะใช้เอาไว้แบบพูดกับแบบเวลาเราแบบเล่นการพนันอยู่ในคาสิโนอะไรเงี้ย ก็แบบว่าเสี่ยงโชคอะไรเงี้ย แต่ว่า bet ในคำแสลงในที่นี้นะคะ ก็คือแบบว่าแน่นอนหรือว่าแบบก็มาดิครับก็แบบว่าเป็นคำแสลงของไทยมันก็แบบว่าเห็นไหมมันก็แบบ
คำว่า slaps slap ในที่เนี้ยอืมคือคำว่าตีนะคะ แบบ slap I slapped you แต่ว่าคำนี้ใช้เป็น slaps แปลว่า super good ดีมากสมมติเรากินเบอร์เกอร์อยู่แล้วแบบ this burger slaps เบอร์เกอร์อันนี้อร่อยมากดีมากนะคะ
แล้วก็คำว่า bread ขนมปัง ไม่ใช่ คือเงินนะ เอ้ย Berry มี bread <laughs> อะไรอย่างเงี้ย she got the bread.
Snatched อืมคำนี้แปลว่าดูดีนะคะ แบบ you look snatched today คุณดูดีมากวันนี้ คุณแบบดูแบบ put together you know snatched <laughs>
ต่อไปคือคำว่า slay slay bell jingling ding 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 slay ในที่นี้หมายถึงแบบว่าประสบความสำเร็จในอะไรที่น่าทึ่ง ไปดูคอนเสิร์ต แล้วแบบว่านักร้องที่เราชอบแบบว่าเขาเต้นได้ดีมาก แล้วก็แบบว่า เฮ้ย she slayed อะไรเงี้ยเขา slay
คำว่า tea tea ในที่นี้หมายถึงว่ามีเรื่องเด็ด เรารู้อะไรดีๆมาอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนก็แบบ spill the tea แบบเล่าให้ฟังหน่อย
Low key กับ high key อันนี้มันจะเป็นแบบอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน แต่ว่ามันก็มีความหมายคนละความหมายนะ low key ก็คือแบบว่าเวลาเราแบบไปโม้อะไรเพื่อนฟังหรือว่าเป็นนินทาใครสักคนกับเพื่อนใช่ไหม แล้วเราก็แบบว่าเฮ้ย keep it low key นะ แบบว่าเก็บไว้เงียบๆนะอะไรเงี้ยแบบ keep it low key high key ก็คือแบบแบบดังๆอะแบบสมมติว่าเขาโกหกใช่ไหมเราก็แบบว่าเฮ้ย she high key lied to us.
คือคำว่า sick sick ในที่นี้เป็น sick เดียวกันกับไม่สบาย แต่ว่าอันนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่สบาย อันนี้หมายความว่าเท่ ก็คือแบบ your shoes look sick รองเท้าคุณดูเท่มาก
ต่อไปก็คือคำว่า wig ก็คือ wig เนี่ย ก็แปลว่าตกใจนะคะ แต่ว่าตกใจในทางที่ดี สมมติว่าแบบ Michelle ซื้อบัตรคอนทันใช่ไหม เพราะว่าบัตรคอนขายเร็วใช่ป่ะ แล้ว Michelle ก็แบบมาบอก Berry ว่าเฮ้ยซื้อบัตรคอนทันนะ แล้ว Berry ก็จะแบบว่า oh wig <laughs> แบบว่าดีมากตกใจเป็นในทางที่ดี
คำนี้คือคำว่า Karen คือชื่อของคนนะคะ ชื่อของคนจริงๆอะหมายถึงพวกมนุษย์ป้าที่ไม่มีใครชอบ
ต่อไปก็คือคำว่า cringy แปลว่าน่าอายนะคะ แบบ that's so cringy น่าอายมากเลย
คำว่า period อันเนี้ยเราอธิบายไม่ค่อยถูก แต่ว่าในความคิดของเราอะมันหมายความว่าแบบจบแล้วหรือแบบสิ้นสุดแค่นี้แบบไม่ต้องพูดต่อแล้ว
And that's on period. So if you do me dirty, bye, deuces, you gotta go. Period.
Shade, shady or throw shade ด่ากับดูถูกนะคะ
คือคำว่า tight tight ในที่นี้ค่อนข้างมีหลายความหมาย ความหมายแรกก็คือเหมือนกับ sick เลยก็คือเท่หรือแบบ cool หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือไม่มีปัญหาหรือแบบไม่เป็นไร หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือความสัมพันธ์ที่แน่นที่แบบ tight ที่สนิทกัน ก็ไม่ได้อยากจะสนิทด้วยหรอกนะ บอกตอรี่นะทุกคน
Go off กับ pop off ก็คือทำดีมากอะไรเงี้ย pop off กับ go off นี่ใช้ได้กับแบบว่า สมมติเราไปด่าใครสักคนใช่ไหม แล้วแบบว่าเราเราด่าเขาได้ดีอะแล้วเพื่อนก็จะแบบว่า oh go off pop off ทำได้ดีมาก
คำว่า sus sus ในที่นี้ย่อมาจากคำว่า suspicious น่าสงสัย มีพิรุธอะไรประมาณนี้ ไม่น่าไว้ใจคุณมีพิรุธอะแบบทำตัวแปลกๆ มีอะไรหรือเปล่า
คำสุดท้ายก็คือคำว่า finna ซึ่งมันคล้ายๆกับคำว่า gonna หรือว่า going to นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำให้มันแบบ finna ทำไม I'm finna go eat I'm going to go eat ฉันจะไปกินข้าวอะไรเงี้ย
ก็ประมาณนี้แหละทุกคน หวังว่าจะชอบแล้วก็ได้เรียนอะไรใหม่ๆนะคะ คำพวกนี้คือวัยรุ่นที่เนี่ยเขาใช้กันในชีวิตประจำวันเลย ถ้าเกิดใครอยากจะแบบคอมเมนต์คำที่แบบวัยรุ่นไทยเขากำลังใช้อยู่ตอนนี้ก็ please comment แบบ feel free to comment นะคะ เพราะว่าพวกเราอยากรู้มากเราแบบไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับวัยรุ่นไทยตอนนี้เท่าไหร่ บ๊ายบาย
Bye.
<laughs>